ว่าถ้าตั้งชื่อเพจนะตั้งชื่อสั้นๆว่าหนิงคนรุม นะเป็นทายาทพี่ญาคนรุม คนไหน อันนี้มันยังไม่มีไงชื่อหนิงคนรุมยังไม่มีไงชื่อพี่ญาดูดูนะ พี่ญาก็ตั้งชื่อว่าหนิงคนรุมนะคนไหนอยากพี่ญาไป
เพื่อนๆไปตามเพจได้เลยเนี่ย
เพจหนิงคนรุม สร้างเพจก่อนแล้วค่อยมาพูด เพราะเวลาเขาไปตามแล้วมันไม่เจอ นะไปสร้างมาก่อนแล้วค่อยมาบอก แล้วเวลาคนจิ้มไปมันจะได้เจอ ถ้าไปจิ้มตอนนี้มันไม่เจอไงนะหนิงคนรุม ได้
หลายรุ่นครับเพื่อนๆ คนแก่ก็มี เด็กวัยรุ่นเด็กมีทุก FC มีทุกระดับนะ ซื้อกันเหมือนแจกอะ เนี่ยลูกค้าแย่งกัน รถเข็นไม่ถึงเชลฟ์เนี่ยลูกค้าแย่งกัน โอ้ฮะ ดูลูกค้าแย่งเหมือนแจกฟรีเลย นี่ครับ ครับแย่งเหมือนแจกเพื่อนๆใครมีถังใส่ถังใครไม่มีถังใส่ อุ้มเอา ลูกค้ามีทุกแบบครับ
ค่ะระวังค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้เข้าไม่ได้ คนติดไม่ให้เราติด นี่มาใหม่5 บาท นี่แบบซอง5 บาทเพื่อนๆ ใส่ซอง5 บาท ต้องถือเอารถเข้าไปไม่ได้ ครับเพื่อนๆอยู่กับช่องเทรดเดอร์สายแดกครับผมวันนี้เรามาในร้านพี่ญาคนรุมนะ มาดูกันว่าเป็นไงบ้างวันนี้วันเสาร์แล้วคนแน่นเหมือนกัน ไปดูฮะไปอัปเดตกันหน่อยไปเลยไปเลยลุยไปเลย FC ก็มาขอถ่ายรูปตลอด ซื้อของนะ ขวัญใจ พ่อค้าแม่ค้าจริง เนี่ยห้ามให้เซ็นลายเซ็นเหมือนเดิม เนี่ย ไม่สบายเลยครับวันนี้ยิ้มตลอดเนี่ยลูกค้ามาขอถ่าย โอ้ สมชื่อไหมพี่ญาคนรุม โอ้ คิดตังไว้มาก
150เดี๋ยวนะ50 100 150 150
เนี่ยไม่ทันมาคิดเองครับดูเพื่อนดู ดูนู่นเลยคนแน่นถึงนู่นเลย มันแจกฟรีเลยนะ คิดไวมาก นะฮะ FC มาตลอดนะฮะ
ได้3,000
นะฮะ FC มาตลอด
มาต่อไป เดี๋ยวนะคะรอแป๊บนึงนะ
อันนี้ไม่ต้องเอาบินนะ ที่สด
110 110 105 บาท 10 90 100
ไวไวไว เข้าไปข้างในก็ได้ต่อป้ายอะไรก็ได้ครับเขาให้เซ็น
270 ขอ330
คิดไวมาก
330
นี่ลูกค้ามารอให้เซ็นป้ายนะ เซ็นไปกี่ใบแล้วพี่ยาถึงกี่พันแล้วเนี่ย
อันเนี้ยเหรอ
สักพันใบจะเกินยังเนี่ย
โอ้ยเป็นแสนแล้ว
หลาย เฮ้ย
จริง
โอ้โหนี่ฮะ
ตั้งแต่เราเริ่มแจกป้ายเนี่ยเป็นแสนใบแล้ว
โอ้โห
ใครบอกว่าเป็นพัน
นี่ฮะ
พันตั้งแต่อยู่หมู่บ้านฉัตรหลวงแล้ว
อันนั้น3,000นะที่เห็นอยู่อะ
ที่อยู่หมู่บ้านฉัตรหลวงอะ7,000 กว่าแล้วก่อนที่จะย้ายมาที่เนี่ย
อ๋อเหรอ อืม
เพราะผมจะเอาแบงค์สดแบงค์ย่อยไว้ทอน ได้พี่ โทษนะครับพี่
ครับผม มามุมนี้ไหมครับมามุมนี้เห็นหน้าน้องต้องมานี้ป่ะ มุมนี้ครับ
โอเค
นี่ครับ
160มา คนไหนไม่เอาบินไม่เอาบินนะ
อ๋อไม่เอาบินเหรอ
ไม่เอาบินใช่ไหม
ทางด่วนน้อยๆไม่เอาบินนะครับมานี้เลย
ทางด่วนไม่ต้องเอาบินพี่ยาแจงให้ว่ามันราคาเท่าไหร่
ทางด่วนน้อยๆน้อยๆไม่เอาบินมานี้เลย
พี่ญาแจงให้หมด120 105 200 260 200 260 300 370 370 475 บาท 475 บาท 75 25 25
คิดไวมาก
โอเคครับ ก็เป็นพี่ญาตัวจริงคิดเงินให้ด้วยนะครับ
นี่ ลูกค้าบอกพี่ญาตัวจริงคิดกันให้เนี่ย
375 ตังทอน ตังทอนไปเลยไปบน มานี่ก่อน ให้ติ๊บน้องก็ไม่บอก จะให้ติ๊บน้องเขาเหรอ ตังทอนหมูแผ่นใช่ไหมพี่ครึ่งโล เขาอยากให้รับหิ้ว ชื่ออะไร รับหิ้ว ชื่อหนิงรับหิ้วรับหิ้วก็ไม่ได้นะขายไง หนิงขายน้ำพริกพี่ญาคนรุม หนิงคนรุมใบ หนิงคนรุมขายน้ำพริกพี่ญาแต่ว่าถ้าตั้งชื่อเพจนะตั้งชื่อสั้นๆว่าหนิงคนรุม นะเป็นทายาทพี่ญาคนไหน อันนี้มันยังไม่มีไงชื่อหนิงคนรุมมันยังไม่มีไงชื่อพี่ญาดูอะนะ พี่ญาก็ตั้งชื่อว่าหนิงคนรุมนะคนไหนอยากกินน้ำพริกพี่ญาไป
เพื่อนๆไปตามเพจได้เลยเนี่ย
เพจหนิงคน รุม โปรโมทเพจก่อนแล้วค่อยมาพูด เพราะเวลาเขาไปตามแล้วมันไม่เจอ นะไปสร้างมาก่อนแล้วค่อยมาบอกแล้วเวลาคนจิ้มไปมันจะได้เจอถ้าไปจิ้มตอนนี้มันไม่เจอไงนะหนิงคนรุม ได้
พี่โอนให้แล้วที่เหลือพี่พอจ่าย
พูดง่ายเพื่อนๆใครที่มาฝากร้านนะก็คือให้ดีทำเพจมาก่อนเลยแล้วมาให้พี่ญาช่วยโปรโมทให้เพื่อนๆใช่ไหมสร้างเพจตัวเองมาแล้วมาถึงปุ๊บให้พี่ญาโปรโมทให้แล้วเอาคำโปรโมทไปลงในเพจได้
450 ไปตังมาไป
พี่คะเราต้องเอาสินค้ามาเสนอขาย
ฮะ
ทอน 40 บาท
พี่ญาต้องทำไง